มื้อนี้เราสิมีสรงน้ำพระเนาะค่ะกำลังตั้งพระ วันนี้จะสรงน้ำพระจะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แม่นายคุณนายแม่กำลังเตรียมแป้ง
กำลังทำพิธีก็คือ เราจะมีกิจกรรมวันนี้คือจะนิมนต์พระลงมาแล้วก็พาลูกพาเต้าสรงพระคุณนายแม่ก็พาลูกพาเต้าทำทุกปี
คุณยายแม่
เนี่ย ว่า
นี่
ทำ
สรงพระแล้วก็สรง
มีพระ
น้ำสรงพระ
สรงแม่สรงพ่อสรงผู้อาวุโสแล้วก็ไล่ลงมากับนักดนตรีนักดนตรีมื้อนั่นล่ะแล้วก็ทีมงานเฮา
ครับ
แม่ก็พาลูกพาเต้าทำทุกปี
คุณแม่เฮ็ดทุกปี
นี่แหละ คือเป็นการ
วันนี้ปู่มาด้วยไหม
มาค่ะกำลังเดินทางใกล้แล้ว ปู่มาค่ะ
นี่พี่น้องฮ้านพระพู้นน่ะ
แล้วก็ หดสงฆ์พระสงฆ์ของพระเจ้าแล้วก็มาหดทีมงานเฮานี่ล่ะแล้วก็
ครับ
ปะแป้ง
ครับ
ไปให้แล้วอยากเฮ็ดอยากปะกับปะปะไว้
สาดน้ำเลยบ่แม่
สาดได้ผู้ใดอยากอาบก็อาบไป
<laughs>
เอาฮอดมื้อแล้วเด้ฮอดมื้อซุ่มมื้อเย็นแล้วเด้
ไม่ ฮอดมื้อซุมมื้อเย็นแล้วติแม่พู้น
อ่า
ปีหนึ่งมันสิมีเที่ยหนึ่ง
น่ะน้ำพู้นน่ะน้ำ
อันนี้ก็คือ
เออ น้ำเอาไว้สรงติ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าแล้วก็มีดอกดาวเรืองมีมะลิ
ครับ
มีกุหลาบมีน้ำหอมน้ำอบ
ครับ
เพิ่นก็จะเอามาใส่โรยอยู่ในนี่ใส่น้ำเปล่าเวลานั้นก็ได้หดเฮาก็หดที่แรกพิธีครั้งแรกก็คือปู่เพิ่นสิพาสงฆ์พระก่อนพระพุทธธรรมสงฆ์แล้วจั่งมาสงฆ์มนุษย์ทีมงานเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ให้ซุ่มให้เย็นเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซั้นเด้เฮาก็
ให้เฮ็ดทุกปีเนาะ
ประเพณีเพิ่นพาเฮ็ดทุกปีเฮาก็ต้องเฮ็ด
ค่ะ
ยามร้อนๆจั่งซี้ล่ะโอ๊ยข้อยไปอูฮวกมาหั้นข้อยจะแม่นใจขาดข้อยไปอูฮวกกับแกงหน่อไม้
<laughs>
โอ้ บ่ทันได้กินอยู่หิวข้าวแต่ว่าต้องท่าปู่มาก่อนพิธีเสร็จแล้วค่อยว่ากันจั่งค่อยกิน
ครับ
มันร้อนแรงมันร้อนแรงข้อยบ่เคยร้อนคักปานนี้
โอ๊ย สาดน้ำเราสาดได้อยู่แล้วหวะสายไฟเราบ่เป็นหยังดอกเนาะ
ค่ะ
หลังร้านได้อยู่
ค่ะ นี่ล่ะนี่ล่ะ
แต่ว่าเทิงร้านห้ามสาด เทิงร้านปะแป้งได้
แนวมีก็จักว่าอยู่ไส
อันนี้คุณนายแม็กไปบ้านแม่นบ่มื้อนี้ไปเอาพระมา
คือจั่งซี้ก็ได้ลูกคือจั่งซี้ก็ได้มันหมดบ่มันหมดไปมีอีกก็เอา
โอ้ก็ครูเออนั่นเด้
มีบ่
มาอีก
จะได้รางวัล
เออนี่แหละโอเคเลย
เอาคนละถังพอดีนะ
แม่ว่าจะไปซื้ออยู่แต่ว่ามาที่ตลาดอะมันไม่มีมันเลยมาแล้วที่ร้านซื้อน่ะก็เลยไม่ได้ซื้อ
มีแค่นั้นแม่
โอเคแค่นี้ก็ได้
สองถังอย่างละถังนะ
ค่ะ
สองถัง เอาไว้สรงน้ำ
พ่อได้หมดพ่อได้ปาแป้งแต่งโต
ส่งก่อนบ่แอดมินคุณแม่
โอ๊ย เป็นตาอยากอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวค่ะใจเย็นๆค่ะบ่ทันได้ฟ้าวค่ะ
เอาก่อนบ่ แอดมินคุณแม่นะ
<laughs> ย้านน้ำค่ะ
ตักก็ตักก็ใส่มือจอกตักแล้วก็ใส่มือจอก
แต่ว่าพอเสร็จแล้วครับ บัดนี้ก็ตักซ้ำนี่ครับบัดนี้ แล้วก็สาดใส่เลยครับ
สะแน่เนี่ยอย่าหันมาทางนี้แม่ค่ะ <laughs> ไอ้หนูเล่นนำหมู่อยู่แต่ว่าบ่ทันได้เอาก่อนหมู่ได้บ่ โอ้ยนี่สวย นี่ดอกไม้มาคล้องคอ
จ้าแม่ก็พาลูกพาเต้าเฮ็ดซุปีนั่นล่ะ
ไหนมึงดู ของแล้วคือยังปุยลุยแท้บัดนี้ โอ
พู้นน่ะเอ้อ
ปุยลุยแล้วคุณแม่
มะลิมะลินี่หมายถึงว่า คันมีมะลิก็สิมีความหอม ไปไสมาไสคนก็ฮักก็หอม
ครับ
ไปจั่งซี้ตั่ว
ครับ
เออ ปู่เพิ่นว่าจั่งซั้นเดะพาลูกพาหลานเฮ็ด เฮ็ดซุปี
เมื่อวานกับวันเกิดคุณนายแม่โอ้ยข้อเหลื่อมหยาบหยาบ
บัดนี้ดาวเรือง
อืมมื้อนี้ก็ยังเหลี่ยมอยู่เดะนี่พู้นน่ะ
ดอก ดาวเรืองก็หมายถึงว่ารุ่งเรืองเหลืองเรียบ ทำธุรกิจการงานก็เราเฮ็ดไปแล้วเราก็ได้สิได้รุ่งเรืองเหลืองเรียบ
ครับ ครับ
มีอยู่มีกินมีเงินแสนเงินล้านหลายหลายล้านไปซั้นตั่ว
ครับ
ผู้ใดสิเซอร์ไพรส์มาก็เซอร์ไพรส์เด้อมื้อนี้ย้อนหลังก็ได้เด้อผู้ใดบ่ทันเซอร์ไพรส์
ก็เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์คุณแม่อยู่
<laughs> มื้อวานนี่จั่งใดก่อแม่ได้
ผู้ใดมื้อวานนี่ก็ว่า
ว่าจั่งใดก่อไปยืนยกมือไหว้แม่อยู่นั่นนี่เด้อ
มื้อวานนี่ว่าจูจ๋า
ไปยืนยกบ่ยกมือไหว้จั่งใดคุณแม่จมให้จมอีกเนาะลืมวันเกิดคุณแม่
ย้อนหลังเด้อนี่
มื้อวานนี่เพิ่นว่าจูจ๋าหาแลนบ่ทันผู้ลางคนก็เลยว่า
ได้จั่งใด
มื้อนี้ย้อนหลังก็ได้บ่เป็นหยังซั้นเดะ
ครับ
เออ แฟนคลับบ่ว่าสิเป็นแต่ว่าทีมงานเราเดะแฟนคลับ FC ก็ได้
ครับ
ใครอยากเหมาน้ำเหมาในนี่ช่วงฤดูนี้ช่วงร้อนร้อนนี่ได้คือ
ครับมันร้อนๆ
มื้อใดก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ
ขอให้แต่บอก
ขอให้แต่บอกแจ้งมาให้เรา
คุณแม่จัดให้
แม่จัดให้ก็ให้ทีมงานเราได้อยู่ได้กินก็สิได้บุญได้กุศลหลาย
ครับ ครับ
ยิ่งให้ก็ยิ่งได้
ครับ
เออ เหมือนคุณแม่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ใช่ก็
ยิ่งให้ก็ยิ่งได้
คุณแม่ก็ให้เรามา
ใช่
นี่แหละ
เยอะแยะ
แต่ว่าคุณลูกเพิ่นหลงเมื่อวานนี่
เออ
หลงมือติค่ะ
หลงมือครับ
ลูกก็จะว่าลูกแนวใดดอก
แน่จมอีกแล้วอย่าเว้าอย่าเปิดประเด็นเราเปลี่ยนเรื่องเถอะไป <laughs>
เออบ่ได้ เออไปเรื่องคุณแม่จมให้ตลอดเดะ
เออนั่น <laughs> เก็บเอาอีกแล้วโดนอีกแล้ว
หาแนวมาให้ข่อยคนอันนี้แน่พอนี่ เอาไม้ตะกีบมาก็ได้ไปเอาไม้ตะเกียบมา มาคนแป้งนี่เขาบ่อยากเอามือคนมันบ่ทันได้กินข้าว
ดินสอพองติค่ะอันนี้ดินสอพอง
ดินสอพองอันไหนแป้ง
แป้งโอ้แป้งตัวนี้แป้ง
แป้งเภสัชสิเอามาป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 านี่ปาปานี่
เอาเภสัชทาแป้ง
นี่นี่
เอาดินสอพองบ่ค่ะมีเด้
นี่ ฮู้บ่ว่าอิหยังนี่ นี่
แป้งค่ะ
แป้ง
โอ้โอ้นี่แป้งแป้งอืม
แป้ง แป้งเออ
เดี๋ยวสิใส่น้ำซะก่อนนี่ก็ใส่น้ำสาคู
เอาน้ำใส่แป้งมาติ
แต่ว่ามันหน่อยมันหน่อยอยู่เด้เนาะ
เอาน้ำใส่แป้งเนี่ยน้ำใส่แป้งเนี่ยแป้งอยู่เพีย
เปียกเด้
เปียกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะมื้อซุ่มมื้อเย็นเด้มื้อนี้
โอ้
อุ้ยดอกไม้หลายมื้อนี้ บรรยากาศ หอมกรุ่นหอมกรุ่น นี่ล่ะ
อันนี้แอดมินแป้งก็เคยเพิ่งเคยเห็น <chuckles>
อ๋อแต่เคยเห็นเขาเฮ็ดเนาะเขาเฮ็ดกันจั่งซี้
แม่นค่ะ
บ้านหมู่เจ้าบ่เคยเห็น
เคยค่ะแต่ว่าก็บ่ได้ปานนี้
บ่ได้ไปยืนคลุกคลีว่าขั้นตอนเขาเฮ็ดจั่งใด
แม่น
นี่ล่ะเขาว่าเกิดใหม่ยายรุ่นเด็กน้อยบ่ฮู้อิหยัง
อีหลีค่ะ
แม่นค่ะอันนี้ก็ยอมรับเด็กน้อยรุ่นใหม่
ยอมรับอยู่ สมัยใหม่เนาะ เราก็บ่รู้จักว่าพิธี
แต่ว่าบ่ว่าแต่เด็กน้อยลางคนผู้เฒ่าก็เฒ่าตายซื่อๆบ่รู้จักอิหยัง
<chuckles> โอ้เนี่ย <laughs> เนี่ยได้หัวได้แนวเว้าอีกแล้ว
<laughs>
<chuckles>
เฒ่าซื่อซื่อติ
เออคันแม่สุภาพได้เว้านี่เว้าต้องมีตลกโปกฮานำเดะต้องมีหัวนำเดะ
เออ
ค่ะ
<laughs> คุณแม่สิมักเว้า
มันต้องจวดจ้าดฟาดบึ้มเด้อคันแม่สุภาพเว้าอะ
เออมันต้องจวดจ้าดฟาดบึ้มเดะคันคุณย่าได้เว้านี่
อืม
เพราะว่าเป็นคนจั่งซี้มาแต่ใดแต่ไร มักเว้ามักตลกเว้าม่วนเว้านัวหัวม่วนนำลูกนำเต้าไปซั้นล่ะ
เบิ่งคลิปก็เบิ่งเอาม่วนเด้อพี่น้องอย่าสะดราม่าเด้เฮ็ดให้ม่วน
โอ้ถามก่อน มื้อนี้ได้ฮู้ข่าวดีเข้าไป
บ่ล่ะ
สิได้หลานชายแล้วตั่ว
โอ้อันนั้นติเออๆได้แล้วได้ยินว่าเพิ่นว่าเพิ่นกินปิ้งไก่เพิ่นก็ไปเว้าอยู่หั้นล่ะ
เออดีใจไป
เออก็ตามนั้นล่ะ
แน่ <chuckles>
มีคนนามสกุลนามวงศาเพิ่มอีกคนหนึ่ง
สิได้นบสว่าติ
เออ
เอาคือว่าสองพู้นเดะ
บ้า
ทีเดียวสองพู้นเดะ
ว้ายได้แฝดตัวหั้น
ผู้ชายน่ะ เอาคือจั่งว่าผู้เดียว
เออ เอาซองพู้นเดะเพิ่นว่า
ว่า YouTube 1 YouTube 2บ่
จ้า
AB 1 AB 2เนาะ
เอายูทูบเบอร์กับยูทูบบ้าเนาะ
โอ๊ย
แน่ <laughs> ตั้งไว้ท่าแล้วเด้นี่
ไปบ่เป็นเลย
<laughs>
โอ๊ยคุณแม่เด้อพาเว้าครับ
เออเอาคุณแม่มักเว้าจั่งซี้ตั่วมักเว้าม่วนเว้านัวหัวม่วนตลกโปกฮา
อา ม่วนผมม่วน อย่าถือสาเด้อครับพี่น้องครับ
ตลกโปกฮาคุณแม่เห็นว่าคุณแม่จั่งซี้หนิมๆนี่บ่ปากบ่แม่นเดะยามได้เว้าอะ
อา มีมุกนะมีมุกนะ
เออยามเว้านี่แม่มีมุกเดะ
เออ
พอสงกรานต์ได้นั่งยิ้มพู้นแหล้ว
ม่วนเดะม่วนเดะอาบ่แม่นธรรมดาเดะ
เออ
ปฏิว่าโอ๊ยแม่ใหญ่ผู้ลางคนแฮ่งว่าบอกแม่ใหญ่ภาพเจ้าคือบ่ขึ้นเป็นตลกซะบัด
แต่ว่า คิดฮอดคิดฮอดแม่คิดฮอดสมัยพ่อยังอยู่วันเกิดนี่เพิ่นได้หอมแก้มกันพู้นใด
อาโอ๊ยเนาะ
คิดฮอดเนาะ
แต่บ่วันเกิดเพิ่นก็หอมแก้มกันดอกหวา
บ่พอสงกรานต์นี่เป็นคนที่
ขอสงกรานต์เลาอยู่
เลาบ่อันนั้นแสดงออกง่ายง่ายเดะต้องเป็นวันที่พิเศษที่สุดอ้าวคือจั่งว่าสิเปลี่ยนองค์บ่
เอาไว้นี่ละบาดนี้บัดนั้นก็ปะ
โอ้เรียบร้อย
ปะน้อยปะหลายแล้วแต่ผู้สิปะ
อ้าวแล้วดินสอพองเขาบ่ใช้บ่ค่ะ
ฮะ
ใช้อันนี้ดีกว่าติ
ดินสอพองนี่เพิ่นเอาไว้สำหรับปู่เพิ่นเอาไว้ท่านั่นตั่วเพิ่นสิพิธีเพิ่นสิเจิมแหมลูก
อ๋
มันสิเด้อๆ
ดินสอพอง
อ ค่ะ
ดินสอพองพิธีปู่เพิ่นบวงสรวง วันปิดวงเปิดวงเพิ่นก็สิเอามาเฮ็ดคือแม่เฮ็ดนี่ล่ะแล้วเพิ่นก็สิเอามาเจิมหน้าผากให้หมู่โตเนี่ยเวลาเปิดวงปิดวง
ค่ะ ค่ะ
สำหรับแนวนั้นเดะอันนี้สำหรับแป้งของคุณนายแม่นี่เภสัชอย่างเดียวค่ะหอมชื่นใจแล้วก็เวลารดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้หนุ่มแล้วบัดนี้นั่นเด้ปู่มาแล้วนั่นหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ปู่มาแล้ว ปู่มาแล้วมาทำพิธี
นี่ก็ไว้กับป๊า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 
เออ
หลังจากที่บ้านรดน้ำดำหัวแล้วสวัสดีแม่แป้ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะปลาร้า
เพิ่นเอาได้ปลาร้ามาฝากกันพี่น้อง
จ้าขอบคุณมาก
อุ๊ย
เอาไปตั้งไว้หน้ารถนะลูกไป พิธีเท่านั้นแล้ว มัน
ปู่กำลังเดินทางมาฮอดนะคะพี่น้อง ปู่เพิ่นก็สิมาเฮ็ดพิธีสงฆ์ พิธีตามประเพณีที่ทางวงเคยเฮ็ดมานี่ล่ะค่ะ เต็นท์เห็นไหม ไม่เห็นเหรอ เขามีปืนมานะวันนี้ พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ